สวัสดีค่ะ ร้านสมคิดการค้า จ.กาฬสินธุ์ค่ะ วันนี้มานำเสนอเทรลเลอร์พ่วงขึ้นรถเกี่ยวนะคะ ตัวนี้ขนาดกว้าง 2 เมตร ยาว 4 เมตร 50 บรรทุกได้ตั้งแต่ 70 ถึง 93 เลยนะคะ กว้าง 2 เมตร ยาว 4 เมตร 50 ใช้เหล็กราง 4 ในการทำ ปูพื้นด้วยเหล็กตีนไก่ขนาด 2.5 มิลนะคะ หนาเลยตัวนี้ เหล็กใหม่ทั้งคันค่ะ นี่มีบังอายบังล้อให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ เหล็กใหม่ทั้งคัน ราคาอยู่ที่ 42,000 บาทค่ะ จัดส่งฟรี 100 กิโลเมตรแรก ดุมล้อนั้นเราจะใช้ของปิกอัพนะคะ มือสองนะคะ เหล็กก็เป็นเหล็กใหม่ทั้งคัน บันไดเป็นบันไดราง 3 นะคะ มาตรฐานเลย ตัวนี้บรรทุกได้ตั้งแต่ 70 ถึง 93 ค่ะ ราคา 42,000 บาท กว้าง 2 เมตร ยาว 4 เมตร 50 ลูกค้าสนใจสามารถสั่งจองได้นะคะ 097-9712677 ร้านสมคิดการค้า จ.กาฬสินธุ์ สนใจโทรมาติดต่อได้นะคะ หรือจะเข้ามาดูตัวจริงได้นะคะ แบบนี้นะคะ เทรลเลอร์ขึ้นรถเกี่ยว สเปคนี้ราคาอยู่ที่ 42,000 บาท จัดส่งฟรี 100 กิโลเมตรแรกค่ะ เหล็กราง 4 ในการทำ สวัสดีค่ะ